สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ เป็นดวงโดยรวมเช่นเคยค่ะ อาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นสิ่งดีๆนะคะ กวางอยากให้รับเอาไว้นะคะ ถ้ามันไม่ดีก็ทิ้งมันตรงนี้ไปเลยค่ะ หรือว่าเอาคำแนะนำจากในคลิปนะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดวงความรักที่กวางทำขึ้นนะคะ จะเป็นรายธาตุค่ะ คลิปนี้จะเป็นของธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมีราศีอะไรบ้าง มีราศีมีน กรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พร้อมๆกันเลยค่ะ ปกติกวางจะเปิดไพ่ไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่อยากดูตอนกวางสับไพ่สามารถกอได้เลยนะคะ อืม อ่า เบี้ยวเอียงไปอีก อืม กวางชอบให้มันตรงๆ ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนว่าเนาะ อาจจะมีคนเข้ามาค่ะ อืม เข้ามาจีบนะคะ เข้ามาหว่านเสน่ห์ใส่คุณค่ะ แต่ดันไม่ใช่แบบที่คุณต้องการนะ อาจจะเป็นคนที่มีพันธะอยู่แล้วนะคะ เป็นแฟนมีคู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาหาคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะ เลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่า สับสนเนอะ สับสนบางทีความรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกกับเขาไปแล้วก็ได้นะ อืม คุณอาจจะรู้สึกไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี พอรู้ว่าเขามี มีคู่หรือมีใครก็อยากจะหยุด อยากจะหยุดความรู้สึกนี้ไว้ แต่มันเรื่องของความรู้สึกอะมันห้ามกันไม่ได้จริงไหม มันมีไพ่พระเข้ามาค่ะ ไพ่ The Hierophant เข้ามา นั่นหมายถึงว่าอยากให้ควบคุมอารมณ์ตรงนั้นไว้ อยากให้ควบคุมความรู้สึกตรงนั้นไว้ มีอะไรก็คือกดไว้นั่นแหละนะคะ เออ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง อะไรที่มันผิดศีลธรรม ก็คือไม่ควรทำ แบบนี้ค่ะ ขึ้นมาเตือนนะ อืม ควรจะเป็นแบบนี้ หรือไม่นะคะ บางทีนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เหนื่อยหน่ายมากับความรักมากเต็มทนแล้ว รู้สึกปลงก็ได้ค่ะ อ่ะ มีไพ่พระขึ้นมาเนอะ รู้สึกปลงนะคะ อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เฉยๆเงียบๆ ไม่แต่งงานก็ไม่เป็นไร ฉันยัง enjoy ชีวิตตอนนี้อยู่ บางที อ่ะ ฉันอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเลยก็ได้นะคะ ปลงไปแล้ว หรือบางคนพักไปเลยค่ะ นอนพักก็คือปลงเหมือนกันค่ะ เออ ฉันหลับไปเลย ฉันป่วยค่ะ ตอนนี้ฉันขอนอนพักนะคะ ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องความรักอีกแล้ว บางคนนะคะ เออ เมื่อกี้พักเนอะ บางคน ไม่อยากรู้สึกแบบไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วนะคะ กลัวความเจ็บปวด กลัวการมีคู่หรืออะไรแบบนี้ เลยรู้สึกอยากจะเดินออกจากความรักไปนะคะ ถ้วยอาจจะเปรียบเสมือน เออเปรียบเสมือนความรักอะค่ะ คุณไม่อยากอยู่แล้ว ตอนนี้คุณอยากจะหันหลังให้ความรักแล้ว แล้วโอเคเดินไป แต่ยังมีแบบ แอบมองอยู่นิดนึงนะ ก็ยังมีค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะ ที่เราบอกไม่ได้ ห้ามไม่ได้นะคะ เป็นแบบนั้นไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำกันดีกว่าค่ะ ไอ้ไฟดับเฉย อืม ขอโทษด้วยค่ะ เมื่อกี้ไฟดับค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เมื่อกี้กวางพูดถึงไหนแล้วนะ อืม มาดูคำแนะนำพอดีเลยใช่ไหมอ่ะ เรามาดูคำแนะนำค่ะ อืม คำแนะนำนะคะ สามใบ สามถ้วยเข้ามาค่ะ บางทีนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ยังคงฝันถึงนะ อยากจะมีความรักคือแบบ ครั้งหน้าที่จะมีความรักอะไม่ได้อยากจะมีแบบ แป๊บๆเราเลิกนึกออกนึกออกไหมคืออยากจะได้เป็นคู่แท้คู่ชีวิตแบบ long term สุดๆเลย ไม่ใช่แค่เออรูปลักษณ์ภายนอกฐานะหรืออะไรแบบเนี้ย อยากจะได้คนที่รู้ถึงแบบจิตวิญญาณอะจริงหรือเปล่า ลองลองดูนะ ลองลองดูคุณว่าคุณชอบแบบนี้หรือเปล่าค่ะ อืม มา โอ้โห มาสามถ้วยนะคะ แล้วก็สามดาบอีก มันเป็นอะไรไม่ได้เลย นอกจากความรักสามเศร้านั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาเข้าใจแล้วล่ะ ทำไมคุณรู้สึกอยากจะพักนะคะ ใคร เออ รู้สึกว่ากังวล ไม่รู้ว่าสับสนตัวเองจะเริ่มรักครั้งใหม่ดี หรือว่าจะเลิกรักไปเลย หรือว่านะคะ อยู่ในรูปแบบนี้คืออยากจะเดินออกไปซะทีเดียว หรือจะปลง เพราะว่าอะไร คุณได้เจอแบบนี้มาค่ะ third party นั่นเองนะคะ อาจจะเจอความรักที่มันเป็นความรักสามเศร้า รักซ้อน ซ่อนเงื่อนนะคะ มี มีเรามีเขามีเธอนะ อาจจะมีมาหมดเลยนะคะ มากกว่าสองคนแน่นอน มันทำให้ตรงเนี้ยคุณอยากจะ move on ละ move on ยังไง move on ในการพักก็ได้ค่ะ หรือว่า เอ่อ move on ที่แบบอยากจะอยู่คนเดียวไปเลยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรแต่งงานช้าไม่เป็นไร อะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณเจอนะ คุณจะวางได้ คุณจะ เอ่อ หายเจ็บหาย หายปวดได้นะคะ นอกจากคุณจะต้อง move on เท่านั้นค่ะ คุณจะต้อง move on คือวางตรงนี้ลงแล้วก็คือไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่ะ เราใช้ golden นะ อืม ขอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้ชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของธาตุน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้ใช้น้องโกลเด้นนะคะ น้องโกลเด้น เนี่ย Golden Universe Tarot นะคะ มีหกดาบนะคะ ใครสักคนอยากจะ move on ค่ะ อาจจะเพราะความต่างที่มีค่ะ อ้าว ไพ่ดีดออกมาจ้า อ่า กินตุตุอยู่เหมือนกันนะคะ อืม แล้วก็ Empress ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ คนที่คุณดีลอยู่นะ คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ แน่นอนว่าเขาต้องมีใครสักคนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คือบ่งบอกมากเลยนะว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วคุณตอนนี้อยู่ในลักษณะของ third party บางทีนะ คุณรู้แล้ว คุณรู้แล้วนะ หรือคุณเพิ่งรู้ก็ได้นะคะ แล้วรู้สึกว่าพอแล้ว ฉันไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว third party คือความไม่ชัดเจนก็ ก็คือแย่แล้วอ่ะ ยังจะแบบ คุณยังจะมีคู่อีกเหรอ คุณยังจะมีครอบครัวอีกเหรอ แล้วฉันอยู่ที่ไหนล่ะ ประมาณนี้เลย คุณก็รู้สึกว่า เนี่ยมันหลักๆคือ ฉันอยากจะไปแล้วอ่ะ เออ อะไรแล้วแต่ไม่มีทางมาล้างฉันได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีมุมานะ คู่ของคุณน่ะ อาจจะแบบเข้ามานะคะ พยายามห้ามปรามมากเท่าไหร่กับการที่คุณจะไปนะคะ ก็ตอนนี้มันเหมือนรั้งคุณไว้ไม่ได้แล้วอะกวางคิดว่าคุณอยากจะ move on เต็มเต็มทนมากๆแล้วอะมันคงเจ็บปวดมากแหละ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ไม่ใช่ number one ของเขา คุณไม่ใช่ the chosen the chosen one ของเขาเนอะเขาไม่เคยคิดที่แบบ ให้คุณเป็นที่หนึ่งเลยนะ ตรงนี้ต้องต้องต้องดูไว้นะคะ ต้องดูดีๆนะ ถ้าใครมาพูดนะคะว่า เออ เดี๋ยวเขาจะเลิกกับคนนั้นนะคะ แล้วมาคบกับเรา มันไม่มีทางไปได้เลย เพราะว่า Empress มันเป็นไพ่ที่สูงที่สุดแล้วนะคะ ไพ่อันเนี้ย คือเขาแบบ เออเขายังคงเลือกครอบครัวเขากับคนของเขาอยู่นะคะ เป็นที่หนึ่ง อืม หรือบางทีนะคะ อันนี้แหละกวางมองมองได้แค่มองแบบนี้ละกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่คำแนะนำดีกว่า ขอสามใบค่ะ Devil ขึ้นมานะ Queen ถือเหรียญค่ะ อ่ะ Queen ถือดาบอีก คือคนคนนี้คือ everything jingle bell ของของคู่ของคุณนะคะ เนี่ย ทุกอย่าง อืม คือคนที่เขาเลือกสรรแล้วนั่นเองว่าพร้อมที่จะให้เป็นแม่ของลูก หรือจะให้เป็นพ่อของลูก อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนไพ่ Devil เนี่ย มันบอกบ่งบอกหมายถึงว่าตอนนี้คุณกำลังโดนหลอกนะ เออ คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเทาๆมากๆเลยทีเดียวค่ะ การที่เขามาใช้คำพูดหลอกลวงคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น อาจจะคุณอาจจะโดนหลอกก็ได้ หรือการที่คุณอาจจะมีสัมพันธ์ทางกายกันมีแค่ความลึกซึ้งแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีความรักอะไรเลย เพราะว่าในไพ่นี้ไม่ได้มีบ่งบอกเลยว่า รักคุณหรืออะไรแบบนี้นะคะ นี่อาจจะมีแค่ความสัมพันธ์ทางกายอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ดังนั้นคนที่ตัดสินใจเลือกว่าจะมายังไงจะไปยังไงนะ ต้องเป็นคุณเท่านั้นค่ะ การที่คุณคิดว่าถ้าคุณคิดว่าจะออกนั่นคือสิ่งที่ดีมากแล้วตอนนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งเข้าไปพัวพันเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันเหมือนซาตานมันก็จะอยู่แบบ มันเป็นสีดำๆอ่ะเทาๆคุณก็จะมีชีวิตแบบนี้ไปตลอดเนาะต้องเลือกเอาค่ะเอาสิ่งที่ เออคิดว่าดีแล้วกันนะคะหรือว่าอยากจะทำแบบไหนทำได้เลยค่ะอืมชีวิตเรามีชีวิตเดียวเนาะอ่ะมาต่อกันค่ะในเรื่องของคนมีคู่ค่ะขอไพ่ให้คนมีคู่ชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะชาวธาตุน้ำ อืม The Lover ขึ้นมาจ้า ห้าดาบ แล้วก็ The Moon ค่ะ สามถ้วยค่ะ อ้าทำไมพลังงานวันนี้ อ่ะกวางจะบอกว่าเนาะอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะถ้าเกิดว่ามันดีก็รับเอาไว้นะคะถ้ามันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปเลยทิ้งไว้ที่ช่องกวางนี่แหละไม่ต้องไปแบบเออไปเอาไปไว้กับตัวนะคะไม่ต้องเอาไปโมโหใครเนาะทิ้งไว้ตรงนี้แหละค่ะแต่ไม่ต้องด่ากันนะ <laughs> ไม่ต้องด่ากันนะคะเราอยู่กันแบบอบอุ่นเนาะครอบครัวเป็นพี่น้องกันนะคะอ่ะมีไพ่อะไรบ้างนะคะมี The Lover ค่ะมีห้าดาบนะคะมี The Moon ค่ะแล้วก็มีสามถ้วยหกเหรียญค่ะความสัมพันธ์นี้มันดูตะกุกตะกักมากๆเลยนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกัน inequality นะคะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะทำให้อีกฝ่ายมากกว่า คือประมาณว่าอาจจะผลักดันนะคะ พยายามที่จะผลักดันให้ชีวิตคู่อ่ะมันเดินไปข้างหน้ามันก้าวต่อไปข้างหน้านะคะหรือไม่นะคะอาจจะมีคนนึงรู้สึกมากกว่าอีกคนนึงก็ได้ค่ะอาจจะแบบเออสมมุติว่ากวางรู้สึกกับเออนายเออย่างเงี้ยรู้สึกมากนะคะรู้สึกมากรู้สึกไปแบบเต็มสเกลเลยนะสิบนะสิบ สิบเต็มสิบเลยนะคะส่วนนายนายคนเนี้ยนายเอเขาก็บอกว่า แน่ใจเหรอว่ายูอ่ะรักไอแบบเต็มสิบอะแต่ทำไมเขารู้สึกได้แค่แบบ แค่เจ็ดแค่แปดอะไรประมาณเองใช่ไหมคือความรักมันไม่มีสเกลวัดเนอะไม่มีสเกลวัดเลยนะคะดังนั้นเขาก็กับเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าความรักที่มันเท่ากันอ่ะมันอยู่ตรงไหนจริงไหมคะเออจริงเรารู้สึกว่าเขารักเราเรารักเขาเต็มเปี่ยมอ่ะแต่เขารู้สึกว่าเราไม่ได้รักเขาเลยก็เป็นไปได้นะคะอืมมันอยู่ในความ ขมุกขมัวอารมณ์เทาๆนะคะในช่วงนี้ เหมือนว่าใครสักคนทิ้งคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งให้อยู่คนเดียวมันเหมือนแบบว่า ถึงแม้คุณจะมีคอมมิชเมนต์กันแล้วนะคะเป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วแต่คุณยังรู้สึกมีการเล่นเกมกันอยู่เลยอะ อ๋อมีการเล่นเกมยังไงรู้ไหมคือ mind game นั่นเองค่ะประมาณว่าใครรู้สึกก่อนคนนั้นแพ้ นะอารมณ์นี้เหมือนกันนะคะใครรู้สึกก่อนคนนั้นแพ้ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่ามัน เอ่ออาจจะมาทิศทางเดียวกับหกเหรียญได้นะคะส่วนตอนนี้นะคะอืมบางทีนะความรัก ไม่อยากคิดเลยนะว่าใครสักคนนึงอาจจะเอ่อไปเจอความรักที่หวือหวาข้างนอกหรือเปล่าอืม อะไรแบบนี้นะเป็นความรักที่ชั่วครั้งชั่วคราว ดังดังนั้นสมมุตินะคะกวางคิดว่าอาจจะเป็นเขาคนนั้นนะเขาอาจจะไปเอ่อมีใครคนอื่นแต่มันเป็นความรักที่หวือหวาและชั่วครั้งชั่วคราวแต่เวลาเขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกที่แบบ เทาๆอะค่ะมันรู้สึกกังวลรู้สึกแบบไม่ได้อยากอยู่กับเรามันรู้สึกกระวนกระวายอะเนาะมันอยากที่จะออกไปเผชิญโลกข้างนอกนะคะเออมันมีความอะไรรู้ไหมมีความตื่นเต้นนั่นเองนะอืมแบบนี้ก็ได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขอคำแนะนำให้ธาตุน้ำคนคนมีคู่หน่อยว่าเขาควรทำยังไงบ้างเนาะถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อ่ะมีไพ่ สิบถ้วยขึ้นมานะคะ อ่ะมีไพ่สิบดาบนะคะ อ่ะ ความรู้สึกมันมาเนอะถ้าเกิดคุณมีครอบครัวแล้วนะคะมีพันธะและมีคนอื่นต้องดูแลนะ มันอยู่ในภาวะที่ว่าอะไรไหมตอนเนี้ย ถ้าเกิดคุณโกรธเขาหรืออะไรแบบนี้ให้ความรู้สึกมันมาแบบเฉียดฟิวฟิวแล้วก็ไปเลยอ่ะนึกออกไหมอันเนี้ยมันเป็นเอ่ออัศวินถือดาบคือมันจะมาเร็วไปเร็วอยากให้ความรู้สึกมันไปเร็วๆอะค่ะ ให้มันจบเร็วๆถ้าเจ็บแต่จบมันโอเคนะเออให้กลับมาใส่ใจครอบครัวค่ะนะถ้าเกิดใครที่อาจจะไม่ได้มีลูกยังไม่มีลูกนะ กลับไปหาครอบครัวค่ะอย่างเมื่อก่อนเราไม่เคยได้ถามพ่อถามแม่เลยถามพี่ถามน้องนะว่าเอออยู่กินเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันถึงเวลาแล้วยิ่ง work from home ใช่ไหมหรือแบบเนี้ยเราอาจจะมีเวลาเวลาในการที่แบบทักทายกับญาติๆของเรามากขึ้นนะคะลองดูค่ะ ตรงนี้มันอาจจะมาช่วย support เราได้นะเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าคุณรู้สึกเนี่ยมันขมุกขมัวมากๆตอนนี้อารมณ์เทาๆมาก คุณคงแบบน่าจะรู้เกี่ยวกับพวกนี้แล้วแหละเกี่ยวกับ third party เกี่ยวกับคนอื่นมาแล้วทำให้คุณได้เจ็บปวดขนาดนี้ ถ้ามันเจ็บปวดขนาดนี้เรากลับมาดูครอบครัวเนอะถ้าใครมีลูกกลับมาดูลูกนะคะจริงๆแล้วเราต้องแบบทิ้งตรงนั้นไปนะโอเคค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์กวางในการอ่านไพ่นะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้กวางด้วยแล้วกด subscribe ให้กวางด้วยก็ได้นะคะขอบคุณมากนะคะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะกวางยินดีตอบนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ